สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แก๊งๆ Nuimonogatari เยสเค <laughs> วันนี้นะครับก็จะมาสอนต่อเนื่อง ต่อเนื่องจากอะไรต่อเนื่องจากที่เราเคยสอนภาคทฤษฎีไว้จำได้ไหมครับที่เอ่อร้านว่า ollie อะไรนะ ollie nollie switch fakie สี่ท่าเนี้ย เพียงแค่ nose กับ tail กระโดดอย่างเดียวไม่ flip เขาเล่นกันยังไง หัดก็ได้ทั้งสี่ท่าเลยแค่ nose กับ tail นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ ollie ให้ดูก่อนนะครับ ก็ต้องบอกก่อนอย่างแรกเลยนะครับแผ่นสเก็ตเนี่ยเหมือนเดิมมันจะมี nose กับ tail ใช่ไหมครับ nose กับ tail ผมมาเป็นคนเล่นขวานะครับ ผมเป็นคนเล่นขวาแบบนี้ ก็คือหมายถึงว่าสกรีนข้างขวาอ่าแล้วก็แบ็คข้างซ้ายนะครับ คราวนี้ผมจะเล่นจะเล่น ollie ชั้น ollie ของผมก็จะเป็นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนั้นอ่ะมันไม่มีสถานที่ที่จะกระโดดได้ วันนี้เดี๋ยวจะ ollie ollie ให้ดูแบบเออกับพื้นปูนได้ เนี่ยเอาแค่ข้ามนี้ก็พอแล้วเนี่ย เอาเอาเอาประมาณนี้ ข้ามนี่ ollie นะครับ เริ่มจากท่าที่หนึ่ง ollie เนาะเห็นไหมเอ่ย ผมตัวตัวหนุ่ยเองอาจจะเป็นคน ollie ไม่ค่อยสูง หรือท่าอื่นอาจจะไม่ค่อยสูงมาก แต่เชื่อเหอะว่าเล่นถูกแล้วหวังดีมาก ไอ้ท่าเมื่อกี้คือ ollie เพราะว่าหนุ่ยสกรีนข้างขวาเห็นไหมครับว่าหนุ่ยสกรีนมันข้ามไปอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่า ollie คราวนี้เอาเป็นท่าที่สองเอาเป็น nollie แล้วกัน ก็คือไถมาข้างเดียวกันเลย ไถมาเหมือนกันปกติเลย แต่รอบเนี้ยจะแป๊กอย่างนี้เออแป๊กอย่างนี้โอ้โหแค่ดูสูงมาก แต่จริงๆพี่หนุ่ยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยก็ nollie เห็นไหมครับ ปกติ ollie เป็นอย่างนี้ใช่ไหมสกรีนขวาแล้วก็ยืนใช่ไหมครับ แต่รอบนี้ nollie ก็คือไถมาเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนเป็นแป๊กทางด้านหน้า แล้วก็สกรีนทางด้านหลังอ่าฮะเหมือนเดิมเลยท่าที่สองอ่ะอันนี้ nollie มันอาจจะเตี้ยนิดนึงนะไม่ว่ากันช่างมันนะครับ แต่ให้เรารู้ว่าอันนี้คือเขาเรียกว่า nollie เดี๋ยวผมจะติดต่อเพื่อนให้เขามาเอ่อสอนในท่าพวกนี้ว่าการเหยียบยังไงยืนยังไง เพื่อให้กระโดดที่มันสูงขึ้น แต่วันนี้หนุ่ยอ่ะจะทำให้เพื่อนๆดูก่อนว่าอ๋ออันนี้นี่เองคือ ollie อันนี้นี่เองคือ nollie คราวนี้ข้างอีกข้างหนึ่งเอ่ Fakie อ่าค่อยขอโทษครับ เอาเป็นสวิตช์ก่อน สวิตช์ก็คือว่าถ้าเป็น ollie เนี่ย ollie อย่างนี้ใช่ไหมครับ ปึ๊บสกรีนไม ollie คือข้างถนัด แต่พอเป็นสวิตช์เนี่ยก็คือเปลี่ยนข้างเฉยๆ นะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็นแป๊กข้างนี้ อ่าแต่กระโดดไปอย่างนี้สกรีนข้างนี้ ก็คือสกรีนข้างที่ไม่ถนัดแต่แป๊กข้างนี้ อ่ะเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะสวิตช์ข้ามนี้ไป อันนี้นะ อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะถ่ายมาข้างนี้ เมื่อกี้คือ สวิตช์ก็คือไขมาข้างนี้ แล้วก็ ollie เห็นไหมครับว่าอันนี้เขาเรียกว่าสวิตช์เหลืออีกท่าหนึ่งท่าสุดท้าย ท่าสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่า fakie fakie ก็คือ เหมือนกันคล้ายๆ nollie แต่รอบนี้ปกติ ollie เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ย fakie ก็เป็นเหมือนกัน แต่ ollie ไถไปด้านนี้ใช่ไหมครับ fakie จะไถมาด้านนี้ อ่าเดี๋ยวจะเล่น fakie ให้ดู เดี๋ยวจะเล่น fakie ให้ดู ollie fake fakie ข้ามนี้ นะครับโอเค fakie โอเคไหมครับ fakie ก็ไม่รู้แหละว่าคนเข้าใจหรือเปล่าแต่ว่าเมื่อกี้ที่บอกอะ nose tail ทำให้มันเป็นสี่ท่าง่ายๆได้โดยที่เราฝึกกระโดดก่อนนะครับกระโดดแป๊กซ้ายมั่งแป๊กขวาบ้างอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ครบสี่ท่าแน่นอน ollie nollie switch แล้วก็ fakie ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแก๊งๆ Monogatari นะครับลองไปฝึกดูโดดขึ้นไม่ขึ้นช่างมัน อันนี้คือพื้นฐานที่พวกเราต้องเป็นนะครับขึ้นนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าเรานับแล้วมีขี้ตาเปล่าไม่รู้นะครับ อ่ะมีด้วยนิดนึงโอเคอย่างนั้นก็ ขอบคุณมากนะครับแล้วยังไงก็หนุ่ยฝากกดติดตามด้วยช่องหนุ่ยนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนจริงๆเป็นกำลังใจให้แล้วตอนเนี้ยบอกเลยเมื่อคืนเอ้ยตอนเช้ามาดูหนึ่งร้อยสี่สิบผู้ติดตามแล้วและผมเชื่อว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแน่นอนภายในเดือนวันแม่นะครับงั้นก็ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ